ตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับให้เราแตกไฟล์ออกมานะครับจะได้โฟลเดอร์ XAMPP นะครับก็เข้าไปข้างในโฟลเดอร์จะเจอตัวติดตั้งตัว installer นะครับดับเบิลคลิกมันขึ้นมาได้เลยนะครับ รอสักแป๊บหนึ่ง นะมันจะโหลด ตัวหน้าจอการติดตั้งนะครับรอสักแป๊บหนึ่ง ถ้าเจอหน้าต่างนี้ก็กดปุ่ม yes นะครับ ตัว XAMPP เนี่ยจะจำลองเครื่องของเราให้เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับจะติดตั้งทั้ง PHP นะครับ MySQL นะครับแล้วก็ Apache มาให้ ตรงนี้ให้กด yes นะครับโอเค ถ้าใครไม่เจอแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเสร็จแล้วก็เริ่มติดตั้งนะครับโดยการ next next นะครับแล้วก็เลือกตำแหน่งติดตั้งก็ให้เป็นตำแหน่งตามที่มันกำหนดค่ามาให้นั่นก็คือ drive C นะครับ แล้วก็ next นะครับ แล้วก็รอ โปรแกรม copy file นะครับแล้วก็เริ่มการติดตั้งนะครับไม่ยากนะครับสำหรับการติดตั้ง รอโปรแกรม ติดตั้งแป๊บหนึ่งนะครับก็จะครบ 100% นะครับเราก็คลิกที่ปุ่ม finish เพื่อสิ้นสุดการติดตั้ง นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยตัว XAMPP จะโหลดหน้า Control Panel ขึ้นมานะครับเพื่อให้เรานั้นใช้งาน นะครับ เราก็จะทำการเวลาจะเริ่มใช้งานก็ให้คลิกที่ปุ่ม Start นะครับของ Apache แล้วก็ Start ของ MySQL นะครับ2ปุ่ม นะครับในครั้งแรกที่เราคลิก Start เนี่ยจะมีกล่องแจ้งเตือนขึ้นมาให้เราอนุญาตนะครับก็ให้เรากด allow ก็คือเพื่อที่จะอนุญาตให้ตัว Apache กับตัว MySQL เนี่ยทำงานบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้ นะครับก็ allow ไปทั้ง2ครั้ง นะครับกด allow ของ Apache ปุ๊บพอเรา start MySQL ก็กด allow อีกครั้งหนึ่ง นะครับข้อสังเกตก็คือมันจะต้องขึ้นแถบสีเขียวเหมือนที่เห็นในคลิปนะครับจึงจะถือว่าโปรแกรมนั้น รันได้ทำงานได้เราก็จะมาทดสอบโดยการเปิดเว็บเบราว์เซอร์นะครับแล้วก็ พิมพ์ URL ว่า localhost นะครับพิมพ์ URL ว่า localhost นะครับพิมพ์ไม่ถูกนะฮะเสร็จแล้วถ้าเจอหน้าตาสีส้มๆเนี่ยก็แสดงว่า work นะครับโปรแกรมเราติดตั้งแล้วก็ใช้งานได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าขึ้นเป็นสีส้มแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับทีนี้เราจะมาทำ shortcut เรียกเพื่อที่จะเรียกตัว XAMPP Control เนี่ยมาไว้ที่ Desktop เวลาเราจะใช้งานมันจะได้สะดวก นะครับก็ให้ไปที่ตำแหน่งที่เราติดตั้งตัว XAMPP ก็คือ Drive C Folder XAMPP เข้าไปข้างในนะครับไปที่ Drive C ก่อน นะครับแล้วก็เข้าไปในโฟลเดอร์ XAMPP แล้วก็เข้าไปข้างในโฟลเดอร์ XAMPP นะไปหาตัวไฟล์ที่ชื่อว่า XAMPP Control ให้เจอ นะครับ XAMPP Control จะอยู่ข้างล่างนะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก Send to Desktop Shortcut นะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะจะได้ไอคอน XAMPP ขึ้นมา เวลาจะใช้งานก็ดับเบิลคลิกตัวนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Start เหมือนตัวอย่าง